สวัสดีครับ ผมช่างยูครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ หลายท่านครับเกิดปัญหาครับ การติดตั้งอุปกรณ์ PE แบบสวมอัดและเกิดปัญหาฝาแคปแตกครับ วันนี้เรามีวิธีการติดตั้งแบบถูกวิธีมาแนะนำให้ เดี๋ยวไปดูกันครับ สิ่งที่สำคัญที่สุดนะครับ คือเครื่องมือขันฝาแคป หรือเรียกว่าประแจขันฝาแคป อุปกรณ์ PE สวมอัดครับ เดี๋ยวผมจะสาธิตวิธีการติดตั้งให้ดู ไปดูกันครับ เตรียมข้อต่อ PE แบบสวมอัดนะครับ คลายฝาแคปออกประมาณ 3-4 เกลียวครับ ท่อนะครับ วัดระยะนะครับที่เราจะดันท่อเข้าไปในตัวข้อต่อนะครับ และทำสัญลักษณ์ไว้ครับ ดันท่อเข้าไปในตัวข้อต่อนะครับ เห็นไหมครับ หมุดสัญลักษณ์ของเราไป ทีนี้ขันฝาครับนะครับ พอขันจนตึงมือเสร็จปุ๊บ ใช้พระเอกของเราประแจขันฝาแคบครับ ขันนะครับ แค่สุดเกลียวพอครับสำหรับการติดตั้งข้อต่อ PE ชนิดสวมอัดนะครับ จะแนะนำให้ใช้ประแจขันฝาแคปของข้อต่อ PE สวมอัดในการติดตั้งครับ ไม่แนะนำให้ใช้ประแจเหล็กหรือประแจคอม้านะครับ เพราะประแจเหล็กและประแจคอม้าอาจจะทำให้เกิดแรงบีบทำให้ฝาแคปแตกได้ครับสำหรับท่านใดที่ต้องการจะศึกษาวิธีการติดตั้งข้อต่อ PE แบบสวมอัด สามารถศึกษาได้จากลิงก์ข้างใต้คลิปนี้ได้ครับ หรือสแกน QR Code ที่ตัวข้อต่อได้เลยครับ สวัสดีครับ